โจทย์ข้อนี้ เขาให้ใช้วิธีเมชหา ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม เนี่ยเขากำหนด ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม มาแล้ว ให้ใช้วิธีเมชมาดูวิธีทำข้อนี้ มีทั้งหมดสามลูป ลูป ไอ หนึ่ง ลูป ไอ สอง ลูป ไอ สาม สังเกต มี กระแส อยู่ระหว่าง ลูปสองลูป ถ้ามีกระแสอยู่ระหว่างลูปสองลูป แบบนี้แสดงว่าเป็น supermesh อ่ะ supermesh นะ มาดูที่ supermesh supermesh ระหว่างลูป ไอ หนึ่ง กับ ไอ สาม ไอ หนึ่ง กับ ไอ สาม supermesh ก็จะมีสมการช่วย สมการช่วยคือ สังเกตนะ ไอ หนึ่ง เนี่ยมันวิ่ง ทิศทางเดียวกันกับแรงจ่ายกระแส ถ้ามันวิ่งทิศทางเดียวกันกับแรงจ่ายกระแสก็จะเป็นบวก ไอ หนึ่ง แล้วสังเกตนะ ไอ สาม เนี่ยวิ่งสวนทางกับแรงจ่ายกระแส วิ่งสวนทางก็ต้องเป็นลบ ลบ ไอ สาม มีค่าเท่ากับสี่ ให้เป็นสมการหนึ่ง สังเกตว่าคำว่า supermesh เนี่ย เส้นนี้ จะมี R หรือไม่มี R ก็แล้วแต่ ถ้ามีแรงจ่ายกระแสอยู่ระหว่างลูปสองลูป มันจะเป็น supermesh ทันที ได้สมการช่วยแล้วทีนี้ ตัด ตัดแรงจ่ายกระแสตรงนี้ทิ้งตัด R ตรงนี้ทิ้ง ตัดทิ้งทั้งเส้นตัดทิ้งทั้งเส้น เนี่ยตัดทิ้งให้หมดเลย ตัดทิ้งไปตัดทิ้งไป มาดูที่ลูป ไอ หนึ่ง เหลือหนึ่งที่สองที่ เหลือแรงดันสองที่ วิ่งเข้าขั้วอะไร ไอ หนึ่ง วิ่งเข้าขั้วลบก็เป็นลบสิบสอง แล้วก็บวก แรงดันตรงนี้เท่ากับ R คูณ I R คือสี่ เรามอง I อะไรเป็นหลัก ระหว่าง ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง เรามอง ไอ หนึ่ง เป็นหลัก ไอ หนึ่ง เป็นหลัก แล้วสังเกตนะ ไอ สอง เนี่ย มันวิ่งสวนทางกับ ไอ หนึ่ง ไอ หนึ่ง วิ่งลง ไอ สอง วิ่งขึ้น สวนทางกันก็ต้องเป็นลบ ไอ สอง จบที่ลูป ไอ หนึ่ง ต่อมามาดูลูป ไอ สาม เนี่ย สองลูปเนี้ยจะอยู่ในสมการเดียวกัน ลูป ไอ สาม มีแรงดันสองที่ อ่ะ ตรงนี้ V เท่ากับ R คูณ I R คือหก คูณ I ไอ สาม เป็นหลัก แล้วสังเกตนะ ไอตรงหก ตรงเนี้ย ไอ สอง วิ่งไหลร่วมด้วย แล้ว ไอ สอง เนี่ย มันวิ่งสวนทางกับ ไอ สาม ไอ สาม วิ่งจากซ้ายไปขวา ไอ สอง วิ่งจากขวาไปซ้าย สวนทางกันก็ต้องเป็นลบ ลบ ไอ สอง แบบนี้ หนึ่งที่นะ อีกที่หนึ่ง V ตรงนี้เท่ากับ R คูณ I ก็คือ แปด ไอ สาม เท่ากับศูนย์ จัดรูปมา เดี๋ยวพี่ย้ายเลขโดดๆมาฝั่งขวา เอาสี่คูณเข้า เอาหกคูณเข้า เป็น สี่ ไอ หนึ่ง ลบ สี่ ไอ สอง บวก หก ไอ สาม ลบ หก ไอ สอง บวก แปด ไอ สาม เท่ากับ ย้ายลบสิบสองเนี่ยมาเป็นบวกสิบสอง ไอ หนึ่ง มีตัวเดียว ลอกมา ไอ สอง มีกี่ตัว ไอ สอง มี สองตัว ลบสี่ ลบหก เป็นลบสิบ ลบสิบ ไอ สอง ไอ สาม มีสองตัว ไอ สาม มีสองตัว เอาเลขข้างหน้าบวกกัน หก บวกแปด เป็นสิบสี่ สิบสี่ ไอ สาม เท่ากับสิบสอง ให้เป็นสมการที่สอง โอเค จบที่ super SuperMesh ไอ หนึ่ง ไอ สาม ต่อมา อีกลูปหนึ่งก็คือที่ลูป i อะไร ไอ สอง ที่ลูป ไอ สอง เราจะมอง ไอ สอง เนี่ย เป็นหลัก ที่ลูป ไอ สอง มีแรงดันตกคร่อม สาม ที่ ตรงนี้ สี่ ไอ สอง ลบ ไอ หนึ่ง ไอ สอง เป็นหลัก แล้วก็ลบ ไอ หนึ่ง เหตุผลที่เป็นลบ ไอ หนึ่ง เพราะว่า ไอ หนึ่ง มันวิ่งสวนทางกับ ไอ สอง ต่อมา หก ไอ สอง ลบ ไอ สาม ต่อมาตรงนี้ สอง ไอ สอง แล้วก็เท่ากับศูนย์ จัดรูปนะ เอาเลขหน้าวงเล็บคูณเข้า สี่ ไอ สอง ลบ สี่ ไอ หนึ่ง บวก หก ไอ สอง ลบ หก ไอ สาม บวก สอง ไอ สอง เท่ากับศูนย์ ไอ หนึ่ง มีตัวเดียวลอกมา ไอ สอง มีกี่ตัว ไอ สอง มีสองตัว สี่บวกอีกสอง นะที่ ไอ สอง มีสามตัว นะ ไอ สอง มีสามตัว มีหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกอีกสองเป็นสิบสอง สิบสอง ไอ สอง ไอ สาม มีตัวเดียว ลบหก ไอ สาม เท่ากับศูนย์ ให้เป็นสมการที่สามไปตั้งแมทริกซ์มาสมการหนึ่ง หน้า ไอ หนึ่ง มีเลขหนึ่ง ไอ สอง ไม่มีใส่ศูนย์ หน้า ไอ สาม มีเลขลบหนึ่ง สมการสอง สี่ ลบสิบ แล้วก็สิบสี่ สมการสาม ลบสี่ สิบสอง แล้วก็ลบหก แล้วก็ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม เท่ากับ ฝั่งขวาของสมการที่หนึ่ง มีเลขสี่ ใส่สี่มา ฝั่งขวาของสมการที่สอง มีเลขสิบสอง ใส่มา ฝั่งขวาของสมการที่สาม มีเลขศูนย์ ใส่มา กดเครื่องคิดเลขหา ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม โหมดห้า แมทริกซ์สามคูณสาม หนึ่งเท่ากับศูนย์เท่ากับลบหนึ่งเท่ากับสี่เท่ากับสี่เท่ากับลบสิบเท่ากับสิบสี่เท่ากับสิบสองเท่ากับลบสี่เท่ากับสิบสองเท่ากับลบหกเท่ากับศูนย์เท่ากับ ไอ หนึ่ง ไอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สี่จุดเก้าหกห้าห้า ห้าปัดขึ้นเป็นหก ไอ สอง มีค่าเท่ากับ สองจุดหนึ่งสามเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดปัดขึ้นเป็นแปด ไอ สาม มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหกห้าห้า ปัดขึ้นจากห้ากลายเป็นหก กระแสหน่วยเป็นแอมป์โอเค เรียบร้อย